แล้วซ้อมเหมือนกันคนอื่นในค่ายก็ซ้อมเหมือนกัน
ซ้อมเหมือนกัน
แล้วทำไมพี่หมัดหนักกว่าคนอื่นพรสวรรค์หรือว่าพี่มีเทคนิคอะไร
ไอ้เรื่องมันหนักเนี่ยผมว่าเป็นพรสวรรค์มากกว่ามันไม่มีเทคนิคอะไรหรอกแต่ว่าความขยันนี่มันเป็นเลิศผมว่าความขยันผมได้เปรียบกว่าทุกคนผมมองว่าถ้าผมขยันนะเราซ้อมเตรียมตัวดีร่างกายดีเราคิดอย่างเดียวว่าใครจะมาต่อยเราลงวะอะไรอย่างเงี้ยเราคิดอยู่อย่างนั้นนะใครจะมาสู้เราวะอะไรอย่างเงี้ยคิดอยู่อย่างนั้นแหละไม่รู้ว่าคนอื่นจะขยันเหมือนผมหรือเปล่าไม่รู้แต่ผมเนี่ยขยันแน่ๆเมื่อก่อนเคยวิ่ง6 กิโล6 กิโลนะพอเป็นแชมป์โลกปุ๊บโอ้เขาทรายต้องชนะนกต้องหมัดหนักอะไรเงี้ยหมัดหนักต้องชนะวิ่งมัน10 กิโลไปเลยที่จริงมันไม่ต้องไปวิ่งขนาดนั้น10 กิโลทุกวันน่ะคิดดูดิ
อ๋อวิ่งเยอะกว่าคนอื่น
วิ่งเยอะคนอื่น
อ่า
ซ้อมมากกว่าคนอื่น
ซ้อมมากกว่าคนอื่น
จากซิทอัพวันละ100เอาเดี๋ยวนี้เป็น300 ทุกวันเห็นไหมมันความขยันไงมันต่างกันไง
โอ้โห ร่างกายเราก็แข็งแรงกว่าเขาเป็นเท่าตัวหนึ่ง
โอ้โห ไปคู่ต่อสู้สัมภาษณ์ทีว่าเขาทรายเหมือนต่อยกับหินต่อยกับเขาทรายนี่มันต่อยหินยังไงไม่รู้
ครั้งแรกที่ต่อยมวยราชดำเนินตอน17ชนะ
17ชนะเลย
มวยไทย
ใช่
พี่มีวิธีการจัดการกับความตื่นเต้นหรือความประหม่ายังไง
เอา
ตื่นเวทียังไง
ตอ นมวยไทยตอนเด็กๆนี่มันจะตื่นหน่อยแต่ว่าพอเป็นแชมป์โลกเนี่ยความตื่นเต้นผมแทบไม่มีเลยนะผมนิ่งมากผมเฉยมากมันเหมือนว่าเราคิดว่าเราซ้อมขนาดคู่ต่อสู้เวลาเราซ้อมคู่ต่อสู้3คนยังเอาเราไม่อยู่เลยเราคิดว่าเราคนเดียวตัวต่อตัวกับเราเนี่ยมันจะรอดเราเหรออะไรเงี้ย
อ๋อเวลาพี่ซ้อม
ผมซ้อมใช้คนซ้อม3คนนะ
3คนลุม
3คนรวมๆหมายถึงว่าคนละนาทีเข้ามาเลยเรียงหน้าเข้ามาแล้วเราคนเดียวเราใช้ตัวใหญ่ด้วยที่ซ้อมกับเรานะเข้ามาเลยคนละนาทียังมีคนอีกคนหนึ่งคนเล็กอีกคนหนึ่งนาทีหนึ่งคือซ้อมเนี่ย4 นาทีคนเล็กเนี่ยเรามีสามารถไม่ต่อยเขานะสามารถเราหลบหลีกเขาอย่างเดียวเรามีวิธีการซ้อมอย่างนั้นเราคิดดูเราซ้อมสามารถซ้อมกับ4คนได้
3คนบวกเขาอีกคนหนึ่งเอาไว้หลบ
วนว่าหลบ
เพราะตัวเล็ก
หลบมวยมันต้องมีสองสไตล์มีทั้งบุกทั้งบูทั้งหมุนแล้วมีไว้หลบหลีกถูกไหมฮะคุณต่อยสไตล์เดียว ไปไม่รอด
คือนอกจากฝึกเรื่องร่างกายแล้วเรื่องของจิตใจเนี่ยต้องฝึกซ้อมด้วยไหมครับ
จิตใจผมเรื่องการชกมวยเนี่ยบนเวทีเนี่ยมันฝึกมาตั้งแต่เด็กแล้วไม่ค่อยยอมคนผมพูดอยู่เสมอว่าคุณจะชนะผมได้ก็คือต้องน็อกผมเท่านั้นแต่คุณแค่ต่อยผมลงไปนับแล้วผมสามารถลุกขึ้นมาได้คุณอย่าหวังว่าคุณจะชนะผมแค่นี้มันก็ฝึกจิตใจของผมแล้วแล้วทุกครั้งผมลุกขึ้นมาได้ผมก็ไล่ยำเขาทุกครั้งแล้วก็จนน็อกเขาทุกครั้งก็ถึงบอกว่าถ้าคุณไม่น็อกผมสักอย่างคุณโอกาสที่จะชนะผมยากมาก
คือไม่กลัวล้มเลยเพราะเราจะน็อก
ไม่กลัว
ไม่กลัวแพ้คะแนนเลยเพราะเราจะต้องน็อกให้ได้เพราะมันเอกฉันท์
ไม่กลัว โดนน็อกเขา ถูกต้องครับ
ชัยชนะคราวนี้เขาทรายต้องแลกด้วยเลือดเนื่องจากแตกที่โหนกคิ้วขวา